Showing off. They come up just as soon as you started flowing, yo.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถครอบครัวมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้จะพามารับชมรถครอบครัวของ Fortuner กันดีกว่าพี่ๆค่ะ ใครที่ติดตามหรือว่ากำลังมองหา Fortuner คลิปนี้ห้ามพลาดและรถของเราทุกคันเรารับประกันคุณภาพตัวรถนะคะ โครงสร้างตัวเครื่องตัวถังรถนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งกันนะที่อยู่ตรงนี้ประมาณห้าคันใครที่สนใจนะ อันนี้จะพามาดูในส่วนของ Fortuner กันนะใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ หรือว่าติดต่อโทรกลับมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ มาดูคันแรกกันค่ะพี่ๆค่ะสีดำนะคะคันนี้ทะเบียน แปดกไก่ลจุฬาสี่หกหนึ่งเก้า กรุงเทพมหานคร คันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้รู้สึกว่ารีวิวมาหลายรอบแล้วจาก แปด แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหลือหนึ่งเออเหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย อาตีไป หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ กลมๆ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน โล ได้เป็นสีดำมาตัวนี้เป็น สองจุดสี่ วี นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อ ปี สองพันสิบเก้า ภาษีพรบเรามีการต่อให้ค่ะ มาดูภายในสักนิดนึงโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆขามีเล่มทุกคันใครสนใจคันนี้นะคะ ก็ขอคนไม่ซีเรียสเลขไมล์อ่ะคันนี้ไมล์แสนห้าปี สองพันสิบเก้า แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็ลดราคาลงมาแล้วนะจาก แปดแปดเก้า นะจาก แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ได้เป็นสีดำมาเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะนี่ค่ะ ให้ดูรอบๆคันนะคะ เป็นรถ พี พี วี นะคะ ตัวนี้ก็ดัดแปลงมาจากรถปิกอัพเนาะก็ใส่เบาะทำเป็น พี พี วี เข้าไปนะคะ ตัวนี้คัสซีเดียวกัน การันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังนะคะ หรือว่าลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดเราก็มีการจัดไฟแนนซ์นะคะ ดันฟรีดาวน์ได้อยู่นะนะดันฟรีดาวน์ได้อยู่ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ขอรายได้อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าละกันนะคะ ขออยู่ประมาณ เอ่อ หมื่นสี่พันเก้าร้อย ตีไป หมื่นสามพัน ขอรายได้ประมาณ สามหมื่น ขึ้น สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสอง คนเดียวจบนะคะ ฟรีดาวน์ได้อยู่ค่ะ นี่ให้ดูตัวโครงสร้างตัวรถนะคะคันนี้ เดี๋ยวก่อนปล่อยเราอาจจะมีการหยอดเอ่อพวกน้ำหมกน้ำมันนะคะ ตรงโช้คให้นะคะ อ่านี่ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลย มาดูอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาดำนะคะ สีเทาดำคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด คันนี้น่าจะเป็นตัว สองจุด แปด สองจุดแปด วี คันนี้ออกห้างป้ายแดงน่าจะเจ็ดล้านเจ็ดกว่านะคะล้านล้านเจ็ดล้านเจ็ดกว่าตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณล้านสี่เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะตัวนี้ได้เป็นสีเทาดำมานะคะเป็นเครื่อง สองจุดแปด ภายในนะคะมาดูภายในสักนิดนึงแต่ตัวนี้จะได้เป็นสีเทาดำนะคะเป็นสีเทาดำนี่ค่ะ สองจุดแปด เนี่ยภายในจะได้เป็นสีคนละสีกันนะแต่ตัวนี้ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสองล้อค่ะภายในจะได้เป็นเบาะสีออกแบบเป็นสีชาเป็นสีชานะคะเนี่ยใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวานะคะมีเครื่องเล่น Paddle Shift นะคะมี Cruise Control ค่ะเป็นปุ่ม Push Start คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็เคยจัดเนาะก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อยู่ประมาณนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ฟรีดาวค่ะใครที่สนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ตัวนี้ก็ได้เป็นสีเทาดำมานะคะนี่ตัวกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมโฉมหน้าเดียวกันค่ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะได้ไฟ Daytime Running Light นะคะพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านี่ค่ะได้เป็นสีเทาดำมานะในส่วนของแม็กนะคะไปดูใกล้ๆกันดีกว่านี่ค่ะได้เป็นแม็กสี two-tone ค่ะแม็กหกลูนะคะแล้วก็อ่าได้แม็กขอบสิบแปดนิ้วซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะได้เป็นสี two-tone ค่ะใครที่สนใจนะคะ Fortuner นะคะตระกูล Fortuner อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่แล้วนะคะก็ Fortuner ก็จะตอนนี้ก็มีเครื่อง สองจุดแปด รู้สึกว่า สองจุดแปด น่าจะมีสองตัวด้วยกันนะคะจะมีสีสีบอลนะคะสีบอลสีขาวมีสามตัวแล้วก็สีเทาดำนะคะที่เป็น สองจุดแปด นะคะแล้วก็ สองจุดสี่ ก็จะมีสีขาวนะคะแล้วก็สีดำแล้วก็รวมไปถึงสีขาวด้วยที่เป็นตัว สองจุดสี่ นะคะจะเป็น สองจุดสี่ วี ค่ะไม่มีขับสี่นะคะตอนนี้ตัว Sigma โฟร์ ของ Fortuner ยังไม่มีเข้ามานะก็ตอนนี้ก็คือเราปล่อยหมดไปแล้วนะคะพวกตัว Sigma โฟร์ ต่างๆนะคะพวกขับเคลื่อนสี่ล้อตอนนี้เหลือเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้ออยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านี่ค่ะสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะเป็นตัวรถ สองจุดแปด นะคะเครื่อง สองพันแปด ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยค่ะเครดิตดีฟรีดาวอีกเช่นเคยค่ะคันนี้นะนี่คันนี้ขอรายรับอยู่ประมาณสาม สามหมื่นโหสามหมื่น สามหมื่นห้าขึ้นละกันอ่ะขอประมาณสามหมื่นห้าละกันหมื่นห้าห้าร้อยถ้าซื้อคนเดียวนะขอเป็นประมาณสามรับรายได้สามหมื่นสอง สามหมื่นสามขึ้นอ่ะจบคนเดียวนะคะนี่ค่ะ ให้ดูแบบพวกเบาะต่างๆ ตัวน็อตต่างๆ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์อีกสักนิดหนึ่งนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดร้อยยี่สิบแปด โล ก็คือแสนนิดๆนะคะ แสนกับอีกหลักร้อย ปี สองพันสิบแปด เป็นตัว สองจุดแปด วี ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำมาเหมือนกันเลยนะคะ เป็นโฉมหน้าเดียวกันค่ะ นะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้นะคะ ไปดูใกล้ๆสักนิดนึง ตัวนี้เป็น Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่น อ่า หมื่น หมื่นห้าสามร้อยอยู่ประมาณนี้ค่ะ หมื่นห้าสามร้อย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน โลนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน โล แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ถ้าไมล์แสนสองอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถ้าไมล์อยู่ประมาณแสนห้าก็จะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ นะคะ นี่ไมล์แสนเดียวแต่เป็นตัว สองจุดแปด วี ก็จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ อันนี้ได้เป็นสีดำ แล้วก็อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินมานะคะ นี่ให้ดูไฟหน้า ไฟหน้าเดิมนะคะ กระจังหน้า โครเมียม สนใจรุ่นไหนสีไหนก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆคะ ตัวนี้นะคะก็ได้เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด วี อ่า นี่เป็นตัว สองจุดแปด แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อันนี้ปีสิบแปด ไมล์เก้าหมื่นหนึ่ง อันนี้ไมล์น้อยนิดหนึ่งนะคะ ไมล์เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ ส่วนภายในก็จะได้เป็นสีเบาะที่เป็นสีชานม ขอพูดภาษาไทยแล้วกันนะคะ เป็นสีชานม นี่ค่ะ เห็นไหม เป็นสีชานมแบบนี้ ดูสปอร์ตขึ้นมาทันทีเลย อันนี้คือคอนโซลด้านหน้า พวงมาลัยฟังก์ชันซ้ายขวามี Paddle Shift นะคะ มี Cruise Control เป็นปุ่ม Push Start นะคะ นี่แผงประตูด้านข้างนะคะ สีเหลืองตัดกับสีสีชานมเหมือนกัน ดูด้านหลัง ก็ถ้าใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ นอกจากเป็นตัว สองจุดแปด แล้วเมื่อกี้น้ำหนึ่งบอกว่าไม่มี Sigma โฟร์ ใช่ไหม เดี๋ยวขอมาดูภายในสักนิดหนึ่ง มาขอมาดูภายในสักนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวขับสี่ มีขับสี่อยู่หนึ่งตัวนะคะ มีขับสี่อยู่หนึ่งตัว อ่ะ ขอประทานอภัยนะคะ เมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าไม่มีขับสี่ใช่ไหม ขับสี่มาหนึ่งตัวค่ะ จะเป็นสีเทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงิน ถ้าใครสนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ นี่ แล้วก็อีกหนึ่งคันค่ะนะเป็น Fortuner เหมือนกัน สีเทาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีสีขาวด้วยนะนะคะ สีขาวก็จะเป็น สองจุดแปด เข้ามา แล้วก็มี สองจุดสี่ เข้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ค่ะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย อยู่ประมาณนี้ค่ะ คันนี้ไมล์แสนสาม ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อ นี่ค่ะ ให้ดูภายในสักนิดหนึ่ง อันนี้จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ เบาะสีน้ำตาล พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวาเป็นปุ่ม Push Start Paddle Shift เหมือนกันค่ะ นี่ ภายในคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็มีในเรื่องของอ๋อ นี่ ถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด ใบนะคะ เพดาน ก็ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนรู้สึกว่าอ่ะมีขับสี่หนึ่งคันนะ มีขับสี่หนึ่งคัน เพราะว่าตอนแรกเห็นติดจองไปแล้วนะ น่าจะหลุดจองแล้วแหละนะตัวนี้อ่ะ Toyota Fortuner ค่ะ พี่ๆค่ะ ถ้าอยู่ตรงสาขาหนึ่งสำนักงานใหญ่นะคะ ก็จะวางอยู่ประมาณ สี่ คัน จริงๆแล้วมีสีขาวเข้ามา สอง คันนะคะ พี่ขาจะเป็นตัว สองจุดแปด หนึ่ง คัน แล้วก็ สองจุดสี่ หนึ่ง หนึ่ง คัน รู้สึกว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปด นิดๆนะคะ ก็ถ้าใครสนใจรุ่นไหนคันไหนก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย ไม่ว่าคุณอยู่ที่จังหวัดใดนะคะ อีสานเหนือใต้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับได้เลยค่ะ พี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งกับ Fortuner Fortuner จะมี สองจุดสี่ และ สองจุดแปด นะคะเครื่อง สองจุดสี่ และเครื่อง สองจุดแปด ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ยังของเราไม่มีเบนซินนะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ